ว้าว กุ้ง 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 นึกว่ากุ้ง อ้าว นึกว่าว้าวกุ้ง ว้าวเสื้อผ้าบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ พอว่าเพิ่นว้าวอัน ว้าวเห็นกุ้ง 180 ซั่นดอก โอ้ย บอกเลย นี่เขาเจ้า ไข่ ตรงนี้ไข่ ไข่เป็นแผง โอ้ แผงลอตเตอรี่ก็เยอะเว้ย โอ้ เป็นเต็นท์เป็นหยัง อันนี้ตลาดหยังก่อนนี่นะ ฮะ <laughs> ตลาดหยังก็บ่ฮู้ชื่อเพิ่น แต่ว่าที่แน่ๆ นะ คนเยอะกันครับ ในมุมนี่จะบอกผักนะ มุมผักมันจะเบิ่งนี่ อันนี้เขาแถวชุดเสื้อผ้าเด้
ถอยแล้วจ้ะ พี่วิน พี่วินมาเลยครับ มาเลย พี่วินมาเลย เดี๋ยวไปเข้าแทนเลยจ้ะ
แถวนี้อาจจะเป็นหม่องจอดรถ
เอามาจากนี่แม่ ขยับเลย ขยับเลย มาเลยจ้ะ มาเลย มาเลย มา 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 ยาวมาเลย มาเลย มาเลย มาเลย
โอ้โห หมากฝรั่ง ลูกสวยๆ ครับ โอ้ เงาะ <laughs> ครับ บอกจะเบิ่งนี่ นี่ นี่นะ เอา เจ้าบ่ซื้อมากินบ่ ฮะ เจ้าสิกินหยังมื้อแลง ฮะ หรือมาหาซื้อเองบ่มื้อแลง ว่า เอาเรื่องอยากก็อยาก มาซื้ออยู่พุ้น มันบ่อึดดอกหว่า ปิ้งย่างข้าวเหนียวเลย เจ้าสิกินหยัง มันพากันกินข้าวเบิดมื้อเด้อ ข้อยเบิ่ง พากันอดตายแล้ว สองเอื้อยน้อง
20 บาทจ้า
ของขายเยอะแยะเลยทุกคน ของขายเยอะแยะ ข้าวจี่ หวานบ่
ไม่หวานใช่ไหม
ไม่หวาน
อร่อยอะครับ
อร่อยเนาะ
ครับผม ไม่หวาน ไม่หวาน
เอานี่จะก้อนนะ กินอุ่นท้อง
ลองดู ลองดูครับ 10 บาทเอง
เอาดูก่อน
เอาสองก้อนไป
เอาชิ้นหนึ่งมา 10 ก้อน
อ้าว ซื้อกินเลย
ลองดูก่อนครับ ลองก่อนนะครับ ของทุกอย่างต้องลองก่อน
<laughs>
เดี๋ยววันหน้าค่อยมา
เดี๋ยวเลาะเรื่อยๆ อยู่ดอก
ได้ครับ
เดี๋ยว
สองตัว นี่ครับ นี่ อันนี้หนึ่งไม้นะครับ
เป็นไง อ่ะ
ไอ้ซื้อมันกินก็บ่ได้
เอาอย่างนี้เหรอ เอาเลย เอา
เอาอีกทีนึง เอาอีกทีนึง เดี๋ยว เอาอีกทีนึง
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้ว อร่อย อร่อย เอาตอนนี้เลยเนาะ <laughs> โอเคครับ อ้าว โอ้โห คนเยอะแยะ ของขายก็เยอะ ของขายก็เยอะแยะเลย พวกปิ้งย่าง ไก่ พวกเครื่องในมันน่ะ พวกไตตับมันน่ะ ไตน่ะ เยอะแยะเลย เมือเอาอยู่พุ้นดีกว่า นี่ได้มา ค้านถือ นางถือวะ ฮะ ถือจะบ่ นี่ ใส่ถุงไปแล้ว มุมข้างนอกมีรถจอดเต็มอยู่ คนหลายตลาด คนหลายหลาย
ก็มันแพง
ไป เลาะเอาพุ้น รถก็เยอะ คนก็เยอะ ลมพัดป้าย ข้าวเหนียวหมูปิ้ง กับข้าวใส่ถุง พวกไก่ทอด แผงลอตเตอรี่ก็เยอะเลย แผงลอตเตอรี่ก็หลายท่านผู้ชม มันก็ต้องซอกหาแผง
ขายแล้วเขาส่งคนถือขึ้นล่าง เขามีรถมา เจ้าจะบอกว่าเจ้า
โอ้ บ่ได้เก็บบ่เนี่ย อ้าว ว่ามันก็ต้องซื้อซาเล้งคันหนึ่งตั๊ว ยังก็ซาลี่นะ โอ้ ต้องมีซาลี่เนาะ แบบล้อซุกหั่นนะ
รถพ่วงซะก็ใช่
เออ ອ້າວ ລົດຫຍັງຄືເທ່ແທ້ ລົດຫຍັງຄືເທ່ແທ້ຮະ ເທ່ດີວ່າ ລົດເທ່ ເທ່ ລົດກະເປາະນ້ອຍ.
ອໍ ເກັ່ງມັນ ມັນຫາຄົນເດ້ ຂອງຍາຍເຮົານີ້ບໍ່ມີ.
ບາດນີ້ມັນ
ຄົນເມືອ ຄົນເມືອ
ຮະ
ຊາເລ້ງຍັງບໍ່ ຈະເບິ່ງໝູ່ກໍເຂົາກໍມີລົດມີລາງໝົດເລີຍ.
ອ້າວ ຄັນເຈົ້າມີລົດກໍຊິມາຂາຍເຄື່ອງລົດນັ້ນຕິ.
ເຂົາມີລົດກໍຕ້ອງມາຂາຍ.
ເອີ
ເຂົາຂາຍຄືກັນ.
ເອີ ໂອເຄ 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 ໂອເຄ.